นี่โอ้โหผลโพลนำโด่งนำริ้วเลยฮะถ้าเกิดว่ามีการเลือกตั้งครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะ ประชาชนจะเลือกพรรคไหนปรากฏโอ้โหก้าวไกลนี่นำโด่งนำริ้วทั้งภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นี่ก็นำโด่งนำริ้วเลย40คะแนน 40% นะครับกรุงเทพนี่ไม่ต้องพูดถึง นะ ส่วนภาคเหนือนี่น้อยหน่อย ภาคเหนือยังไม่เท่าไหร่ นะ แล้วก็ คะแนนเลยนะ การยอดบริจาคก็นำโด่งนำริ้วนะครับยอดบริจาคภาษีนี่โอ้โหนำโด่งนำริ้วเลยประชาชนนี่ยอมบริจาคเงินให้เยอะแยะไปหมด นะครับ นะพรรคก้าวไกลนี่นะจะต้องเป็นอันดับสุดยอดแน่ๆเลยต่อไป อยากเป็นอะไรก็เป็นไปครับให้มันชนะเลิศไปเถอะ ให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะรำคาญจริงไอ้พวกด้อมส้มก็เหมือนที่ลุงสนธิบอกนะครับบอกว่า ต้องให้ ไอ้พิธามันเป็นนายกซะมันประชาชนจะได้หายข้องใจ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวข้องใจนะ นะครับให้เป็นนายกไปซะจะได้รู้ว่าความวิบัติความชิบหายของประเทศมันจะเป็นยังไงนะรับรองถ้าไอ้พิธาเป็นนายกนะโอ้โห นะประเทศไทยเราคงแบบว่าเกิดสงคราม นะครับ คงเกิดสงครามแบบว่า แบ่งแยกดินแดนอะนึกออกไหม อะไรมันจะเกิดสงครามได้ยังไงล่ะ ก็เกิดสิเพราะว่ามันไปเอียงข้างเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากไปเอียงข้างเข้าข้างฝั่งอเมริกามากไป นะครับ ไม่ว่าทุกเรื่องทุกราวทุกสิ่งทุกอย่างนะเห็นไหม มันเข้าข้างอเมริกานะทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ และแน่นอนนะว่า ถ้าเกิดว่าประเทศไทยไปเอียงข้างอะไรมากเนี่ยนะไป แล้วก็และที่สำคัญนะมันจะไปยกเลิกอะไรทหารเต็มไปหมดเลยเนี่ย นะครับ เดี๋ยวมันก็จะยกเลิกสนามกอล์ฟอีกต่างหากเห็นไหม <laughs> บอกต้องเอาสนามกอล์ฟมาเป็นสวนสาธารณะโอ้โหมันจะลดค่าด้อยค่ากองทัพทุกสิ่งทุกอย่างนะมันจะให้กองทัพมันบอกว่าอะไรนะเอาเรือประมง ผมว่าทหารรบไปก็ไม่ชนะเห็นไหม นะเอาเรือประมงไปรบแล้วเดี๋ยวนี้เขาเอาเรือประมงไปรบแล้วเห็นไหมเนี่ย มันจะเอาเรือประมงไปรบอ่ะมันจะไม่ให้มีรถถังมันจะไม่ให้มีเรือดำน้ำมันจะไม่ให้มีเรือรบมันจะเอาเรือประมงไปรบอ่ะ เนี่ยสถานการณ์ประเทศความมั่นคงของประเทศตอนนี้นะโอ้โหระส่ำระสายกันแต่ละประเทศ นะ อันนี้มันจะมาลดกองทัพเนี่ยโอ้โห นะรับรองต่างชาติได้บุกประเทศไทยแน่ นะฮะเอาไม่เป็นไรครับ นะเพราะประชาชนโง่เขลาเบาปัญญาอย่างที่สนธิบอกนะ อยากให้ไอ้พิธามาก็ไม่เป็นไรอยากให้มันเป็นนายกก็เป็นนายกไป นะครับเชิญไปเลยฮะ <laughs> เชิญไปเลยตามสบายอยากเป็นนายกอยากเป็นนายอะไรก็เชิญไปเลย นะและที่สำคัญเนี่ยนะครับมันจะยกเลิก112อีกต่างหาก มันบอกจะแก้ไขไม่ได้ล้มล้างเชิญมึงแก้ไขไปเลยมึงอยากจะแก้ไข112ให้แบบว่าลดโทษเหลือแค่ปรับนะอยากจะแก้ไข112ให้ ราชสำนักเป็นคนไปฟ้องได้เนี่ยมึงเชิญตามสบายเลย นะรับรองประเทศชาติวุ่นวายแน่นะครับคิดว่าคนอีกฝั่งหนึ่งเขาจะยอมไหมล่ะ ถ้าเกิดมันจะแก้จริงอะนะแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงนะโอ้โหสถาบันเนี่ยโดนด้อยค่าโดนทลายยับเลย นะครับ นะนี่แค่ขนาดยังไม่แก้นะมึงยังด่าสถาบันกันชิบหายวายวอดนะติดคุกกันไม่รู้ต่อกี่คนกี่คนนี่ถ้ามึงแก้ปุ๊บโอ้โหสถาบันจะโดนด่าขนาดไหน เอาเชิญมึงแก้เลยเชิญมึงแก้ไขเลย นะฮะตามสบายครับอยากนะประเทศจะชิบหายก็เพราะไอ้ก้าวไกลเนี่ยนะ เชิญชิบหายตามสบายตัวใครตัวมันครับนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ